ทีนี้พอผ่าสมองเสร็จแล้วก็สักพักใหญ่ๆลูกตาเขาก็หายไปข้างนึง
ฮะ
<laughs> ค่ะ
โอ๊ย
เออ
เหรอคะ
ค่ะ ลูกตาหายไปข้างนึง
อื้อฮือ โอ้โฮทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าต้องนอนติดเตียง
ต้องดูแล ติดเตียงค่ะ10 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้10กว่าปีแล้วด้วยเหรอคะ
ค่ะ
อื้อฮือ แล้วอย่าง
แล้ว
เนี่ยที่เห็นแบบขาบวมๆเนี่ย
ขานี่ก็บวมคือผ่าแล้วก็เดินไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นอย่างงี้มาตลอดเลย
ค่ะ
โอ้โฮ อืม
แล้วนี่ก็ ไปข้างนึง
ค่ะ ข้างนี้
ลูกตาก็เสียข้างนึง
อื้อฮือ
ค่ะ ก็ดูแลกันมาที่ค่ะ10
อืม
กว่าปี
อื้อฮือ แล้วคุณป้าคะแล้วลูกหลานไปไหนหมดล่ะคะเนี่ย
เขาก็ อยู่ต่างคนก็ คือมีธุระการงานค่ะ เขาไม่เคยได้มา ดูแลเท่าไหร่ ก็อยู่ด้วยแบบเหมือนว่า กินข้าว นี่อะไร ที่เขาแบบให้อายุแล้วก็พิการนะคะ
คือลูกหลาน
ก็อยู่ไป
ก็แบบว่าประมาณว่าแต่งงานมีครอบครัวออกไปเหรอคะ
ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้มาดูเลยเหรอ
ก็มาค่ะบางทีก็โทรคุยกันเขาก็ค้าขาย
ค่ะ
ช่วงโควิดก็ขายไม่ดีบ้างอะไรบ้างก็อยู่กันไปอย่างเงี้ย ห้องนี่ก็เช่านะ
ค่ะ
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ คือที่แรกก็ของเราอะ ทีนี้พอเขาเจ็บขึ้นมาก็ต้องขายแล้วก็รักษาตัว
อืม
ใช้หนี้เขามั่งอะไรมั่งตอนนี้ก็เช่า
ค่ะ โอ้โฮแล้วอย่างงี้คือ
คือ
รายได้ได้จากเบี้ยเงินคนแก่
ก็ไม่มีค่ะ
แค่นั้นเอง
แล้วก็บางทีก็ลูกก็ส่งบ้าง
อืม
คือเราต้องเช่าไง
ค่ะ
เช่าบ้านอย่างที่ มีของนี่ก็มันเป็นของแบบเหมือนว่าเราก็อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่อยู่
อืม
ก็มีกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาออกไปก็
ค่ะ
อยู่กันสองคน
ได้ติดต่อแบบทางศูนย์บ้างไหมคะเรื่องอุปกรณ์พวก Pampers พวกอะไรพวกนี้
ติดต่อแล้วค่ะติดต่อคือได้มา
มี อืม
ได้มาได้แพมเพิร์สได้มาสองครั้งแล้ว
คือเขาก็คือที่เป็นอาสาเขาก็มีมาหาที่บ้านใช่ไหมคะ
จ้าจ้า จ้าจ้ามีจ้ะ
อืมเหนื่อยหน่อยนะคะคุณป้า
ค่ะ
สู้ๆนะ
ค่ะ
คือเมย์มาจากกลุ่มเมตตาบารมีค่ะคือเมย์ก็เป็นตัวแทนของพี่ๆทุกคนนะคะนำเงินช่วยเหลือมาให้เดี๋ยววันนี้เนี่ยเมย์จะมอบให้นะคะ5,000นะคะนี่ก็เป็นเงินจากพี่ๆทุกคนนะคะคุณป้าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณป้านะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับไว้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสู้ๆนะคะคุณป้าสู้ๆนะ
ค่ะ
สู้เต็มที่เลยค่ะ
เต็มที่ค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านแทนลุงชาญศักดิ์และป้าภานีด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ